สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะฮะในหวยลาวในสูตรสามตัวนะครับ แล้วก็ไปตัดเข้าสองตัวอยู่นะครับแล้วอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรสามตัวนะครับ สูตรสามตัวแล้วก็ในสูตรเลขวิ่งนะฮะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับ แล้วก็สูตรสี่ตัวนะครับเนาะอ่ะสูตรอ่าหกคู่นะครับหกชุดเนาะสองตัวก็ถือว่ามันยังมีสี่นะฮะเนาะอ่ะตัวเด่นมีเด่นเด่นสี่อยู่เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในสูตรนี้อ่ะสูตรนี้คำนวณไว้แล้วเนาะอ่านะฮะสูตรนี้ก็ไม่เข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับเนาะอ่ะงวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าเด่นหกนะอ่ะก็ยังมีในเด่นหกงวดล่าสุดนี่แหละได้ในชุดนี้นะครับเนาะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสี่สูตรนะครับ จะมาคำนวณให้สามสูตรนะครับตอนก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็มาดูในสูตรหกชุดก่อนนะครับเนาะสูตรหกชุดนะฮะอืมสูตรนี้นะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปในที่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แปดสอง สี่หกนะครับ สี่ศูนย์ แปดสอง สี่หกนะฮะเราก็จะนำนะครับหาในตัวเด่น ตัวเด่นสองตัวแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเราจะนำในเลขคงที่เก้านะครับเนาะอืม เก้า เก้าบวก เราจะนำนะครับในเลขคงที่เก้านะครับ บวกกับในหลักพันนะครับ แล้วก็เลขคงที่สี่นะครับ บวกในหลักนะครับสิบ เก้าบวกกับแปดนะครับเป็นเจ็ดนะได้เด่นแล้วนะครับ แล้วก็สี่บวกกับสี่เป็นแปด สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นเก้าอ่ะได้ในตัวเด่นสามตัว ส่วนเด่นตัวสองตัวนี้เราจะนำในหลักหน่วยนะครับ บวกด้วยเลขคงที่สี่นะครับ ก็จะเป็นในที่ในหกบวกกับสี่นะครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เพิ่มแต้มก็จะเป็นหนึ่งนี่แหละครับ ก็จะได้เด่นหนึ่งนะครับ เด่นศูนย์นะครับ ในที่ในหลักสิบหลักหน่วยเป็นเจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับได้ในหกคู่นี้หกชุดนี้นะครับเนาะรู้สึกว่าจะมีชนกันในสูตรเมื่อกี้ที่ผมให้ไปอยู่นะครับสูตรก่อนหน้านี้ที่ลงคลิปไปมาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ถือว่ามันไม่มามันก็ยังเป็นเลขใกล้เคียงอยู่เนาะอ่าทั้งสี่แล้วก็หกนะครับถ้าห้าไม่มาอาจจะเป็นสี่แล้วก็หกเหมือนในงวดที่แล้วสามไม่มามาสองนะครับเนาะอ่ะเราลองนำไปจับแบบนี้กันดูนะครับ ต่อมานะครับเนาะมาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเอาผลหกตัวนะครับในงวดที่แล้วมาคำนวณนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก นะครับแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะฮะหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็จะสี่ ห้าเป็นยี่สิบนะครับแปด สองเป็นสิบหกนะครับสอง เก้า นะครับสอง เก้าเป็นสิบแปดนะฮะเนาะอ่าโอเคนะครับเนาะก็จะบวกกันนะครับ ศูนย์ หกบวกกับแปดได้สิบสี่ก็จะได้สี่นะครับในที่ในเลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดของวันที่หกนะครับ ได้ในที่ในวิ่งสี่ตัวเดียวนะครับในวันที่หก อ่ะถ้าสี่ไม่มาก็เป็นสามหรือเป็นห้านะครับลองดูเลขใกล้เคียงแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียว อ่าไม่ใช่สิสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวก็ถือว่าตัดเข้าสองตัวอยู่เนาะอ่าหลังๆนี้ก็เข้างวดเว้นงวดนะครับ สี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ หกนะครับเนาะอืม ก็มาในที่ในตัวตัดนะครับ สี่ หก หก สี่ ซึ่งตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับอ่าก็ถือว่าสามงวดติดแล้วเนาะนะหนึ่งตัวจะติดมาสักตัวหนึ่งนะครับเนาะมาดูในงวดล่าสุดนะครับเนาะสำหรับในสูตรสามตัวนะใช้มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับก็เสียดายนะครับในชุดสรุปเนาะอืม ให้ไปแปด สาม แปด หนึ่งออกมาแปด สองนะครับให้ไปสี่ เก้าออกมาสี่ หกนะครับเนาะ แต่ใครที่เป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงเนี่ยนะครับในกลุ่มผมให้ไปฟันสี่ตัวเดียวนะครับเนาะ สายรูดสายวิ่งนี่ก็ยินดีด้วยนะครับ เสียดายเนาะเจาะไม่เข้านะฮะ ให้ไปเม็ดเดียวนะครับให้ไปคู่เดียวเน้นๆในกลุ่มนะครับก็ให้ไปสี่ ห้าเนาะออกมาสี่ หกนะโอ้เลขนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวหาในหลักร้อยกันก่อนแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับแล้วก็ในหลักหน่วยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับแปด สองเป็นสิบหก นะครับหก แปด หก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับหก แปดได้สี่สิบแปด อ่าโอเคนะครับเนาะจับบวกกันนะครับ หกบวกกับแปดเป็นสิบสี่นะฮะก็จะได้สี่ในหลักร้อยต่อมาในหลักหมื่นนะครับเราจะนำในเลขคงที่สองนะครับแล้วก็ในหลักสิบเลขคงที่สองเหมือนกัน นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสี่ สองเป็นแปดจับบวกกันศูนย์บวกกับแปดนี่ก็จะเป็นแปดนะครับในหลักสิบต่อมาในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะนำในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สองหลักสิบคูณด้วยเลขคงอ่าคูณสามนะแล้วก็คูณสอง แปด สามนะครับเป็นยี่สิบสี่นะครับสี่ สองเป็นแปดนะครับจับบวกกันได้สอง แล้วก็สามอืมวางวันนี้เลขออกเลขต่ำแน่นอนเลยนะครับอ่ะ จับสามตัวนะครับเนาะสามตัวในหลักร้อยนี่ก็จะได้นะครับในที่ในสี่ นะครับส่วนในหลักสิบได้แปดนะครับหลักหน่วยได้สอง แล้วก็สามจับสามตัวได้นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ แปด สอง สี่ แปด สองนะครับสี่ แปด สาม นะครับอ่ะนี่แหละนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่เข้านี่มันก็สองกับสามนะน่าจะติดมาสักตัวหนึ่งนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก็ทั้งนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็ให้สี่นะฮะเนาะตรงนี้ก็มีสี่ นะครับส่วนในสูตรนี้ สูตรนี้ก็มี มี แปดเนาะอ่ามีแปด อันนี้ก็มีแปดเหมือนกันนะครับ ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งนี่ก็ สูตรหนึ่งก็มีสองนะครับเนาะ แล้วก็มีแปดด้วยนะฮะ วันนี้ก็เด่นเด่นสองเด่นเด่นแปดแล้วกันนะครับเนาะมีสองมีแปดนะครับเด่นเด่นนะก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะ นี่แหละแปดสองเนี่ยอาจจะจับไปตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรแต่ละสูตรนะครับก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ